สวัสดีครับ สวัสดี พี่ๆเพื่อนๆนะครับ ตอนนี้ก็ มารอหลวงตานะครับ ที่ บ้านนาทามนะครับ บ้านนาทามจุดนี้นะครับ ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็น ริมโขงนะครับริมโขง ก็มันจะเป็นถนนเลียบริมโขงมานะครับ ก็จะมีประชาชนหรือชาวบ้านนะครับ มารอ หลวงตา ชื่นนะครับ ที่ บ้านนาทามนะครับ จังหวัดนครพนมครับ นี่ ตอนนี้หลวงตากำลังเดินเข้ามาใกล้ๆแล้วนะครับ ประมาณ100 เมตรครับ ก็จะมี เจ้าหน้าที่นะครับ คอยอำนวยความสะดวกให้กับ ประชาชนนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ
จับน้ำไว้ครับ
นี่เลย
จับน้ำไว้นะครับจับน้ำไว้ยืดตัวตรงนะครับไม่ต้องก้มอันนี้ยกขึ้นมาครับ ร้อยอันนั้นจับไว้นะครับอันไม่ต้องยกวาง
นี่ครับหลวงตาเข้ามาแล้วนะครับ
ยกขึ้นยกขึ้น นะเดี๋ยวไว้
แสงค่อนข้างที่จะ นี่นะครับ เป็นมาเพื่อนนะฮะ
สาธุจ้ะ
นี่ ด้านหลังก็จะมี พ่อแม่พี่น้องนะครับ เดินตามหลวงตาไปด้วยครับ ในจุดนี้ก็จะเป็น ถนนเลียบริมโขงนะฮะ
ติดครับรถติด
นี่นะครับ หลายท่านคงสงสัยนะครับ ว่าน้ำพวกนี้ไปอยู่ที่ไหนนะครับ หลวงตาก็จะแจก ตามโรงเรียนหรือวัดนะครับ หลวงตาก็จะ นำไปถวายต่อนะครับ เพื่อพิจารณาต่อไปนะครับ ท่านได้ทำบุญมา บุญนี้ก็คือเป็นการส่งต่อไปอีกเรื่อยๆนะครับ หลวงตาจะไม่ได้นำไปด้วยนะครับ เพราะว่า หนักครับ หลวงตาจะ นำไปถวายต่อให้ วัดหรือสถานที่ ราชการ อนามัยโรงเรียน วัดนะครับ เพื่อพิจารณาต่อไปนะฮะ
ท้องเห็นบ่ จักกำลังมึง เอาขึ้นทางนี้
คุณแม่นี่ใบอะไรอะครับ
ค่ะ
ใบอะไรอะครับ
ใบมะยมลูกแล้วก็ใบขุใบยอ
อ๋อ
ค่ะใบยอ
มัน
ไว้ค่ะ
มันมีความหมายยังไงบ้างครับมันมีความหมายยังไงบ้างครับ
ค่ะ มันมีความหมายว่าค้ำคูณยอไงก็เป็นไม้เกี่ยวกับไม้มงคลน่ะคนรักคนหลงอันนี้คนนิยมชมชอบ
อ๋อ อ๋อก็เลยเอามาให้ท่าน
ใบยอ
อ๋อ
ทำเราก็ไปใส่บ้านเราไว้ไงไปบูชาไว้ไง
เอาไป ครับ
ครับจับของไว้ โยมไม่ต้องจับผ้านะโยมไม่ต้องจับผ้า จับของไว้ไม่ต้องก้ม จับไว้นะครับจับไว้ดีจับไว้ไม่ต้องก้มนะครับ จับไว้ครับจับไว้ ฟังครับสิ่งไม่ดีนะครับจับเอาไว้ไม่ต้องก้มจับเอาไว้ไม่ต้องก้มนะครับ จับเอาไว้ไม่ต้องก้ม